วิดีโอคลิปนี้ เรากำลังจะพูดถึง ไผ่ ซึ่งชาวบ้านเหล่านี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องไผ่เป็นอย่างดีลุงครับซิงเกิลใหม่นี้จะออกเมื่อไหร่นะครับ
เออนั่นมันไผ่พงศธรครับ
ความสัมพันธ์กับสไปร์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
นั่นมันไผ่ฮอร์โมน
อ้าวแล้วเชี่ยวชาญเรื่องไผ่ไหนกันครับเนี่ย
ไผ่นู่น
โอ้ นี่มันต้นไผ่ของจริงเลยนะครับเนี่ย มีทั้งใบไผ่ลำต้นไผ่ โอ้นี่ก็หน่อไผ่หรือหน่อไม้นั่นเองนะครับ ว่าแต่ชาวบ้านเขาเนี่ยเชี่ยวชาญส่วนไหนของไผ่กันครับเนี่ย
เชี่ยวชาญหมดเลย ไผ่บ้านเฮามันมีนักนะเจ้าเนาะแล้วก็มันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมตัวเจ้าก็สืบสานกันมาไผ่มันมีคุณภาพไผ่เหนียวเจ้า
มันสื่อก็มันสื่อนะเขียวแล้วก็สื่อ
สามารถที่จะมาทำเป็นลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้สวยงามเจ้า
เขาก็เอามาแปรรูปเป็นฐานได้นะ
แต่ไผ่เมืองไม้ต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้ โครงการ Early Stage เนี่ยเป็นโครงการที่ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับเป็นเจ้าของโครงการจริงๆนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ทุนสนับสนุนกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการที่จะเป็นหน่วยร่วมดำเนินการเพื่อเข้าพัฒนาผู้ประกอบการใหม่นะครับในเขตพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันโดยในปีนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนาตั้งแต่ผู้ประกอบการภาคการค้าภาคทั่วไปแล้วรวมไปถึงภาคเกษตรด้วยในส่วนของการลงในพื้นที่ที่เขตเมืองไม้ถือว่าเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยอยากเข้ามาพัฒนาผู้ประกอบการใหม่นะครับหรือชาวบ้านเนี่ยระดับชุมชนอยู่แล้วนะครับซึ่งไผ่เนี่ยถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่ภาครัฐอยากให้การส่งเสริมสนับสนุนอยู่
ตอนฤดูฝนเนี่ยผลผลิตของหน่อไม้อะจะเพิ่มขึ้นจนล้นตลาดและขายไม่ได้ราคาประกอบกับผู้ประกอบการมีประสบการณ์ในการแปรรูปผลผลิตเป็นหน่อไม้ดองอยู่แล้วก็เลยอยากจะพัฒนาต่อยอดแปรรูปในของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ดีขึ้น
ทางสสวจากมหาลัยเชียงใหม่เปิ่นก็แนะนำว่าแม่ลองทำเปิ่นทำได้หลายอย่างนะแปรรูปทอดก็ได้เนาะเปิ่นก็ทำหน่อดองก็ได้
ให้คำแนะนำแนะนำสูตรดูว่าในท้องถิ่นเนี่ยมีหน่อไม้ประเภทไหนบ้างจะนำมาผลิตได้แบบไหนบ้างแล้วก็การใช้แพคเกจจิ้งในการนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องใช้ชนิดไหนเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิต ประสิทธิภาพในการผลิตของเขาเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเพราะว่าตัวหน่อไม้ของเขาเมื่อก่อนขายได้แค่กิโลกรัมละยี่สิบบาทแต่ถ้าเอามาทำหน่อไม้ดองเนี่ยสามารถขายได้ถึงขวดละหนึ่งร้อยบาทมูลค่าเพิ่มในการลงทุนก็จะมีมากขึ้นแล้วก็ตัวยอดขายก็จะมีมากขึ้นประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือนครับ
เคสของคุณพรกนกเรามีการเข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการก่อนว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในด้านไหน ซึ่งจากการพูดคุยก็ได้พบว่าผู้ประกอบการมีความต้องการอยู่ สอง ส่วนคือ หนึ่ง เรื่องของการพัฒนาตัวของโลโก้ผลิตภัณฑ์ ตัวที่ สอง ก็คือการยกระดับมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานเดียวกัน
หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ EarlyStage ของสสวร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเจ้าก็อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะเจ้าในคุณภาพของสินค้านะเจ้าก่อนหน้านี้ก็คือตะกร้าไม้ไผ่ของเรายังมีขอบบิดเบี้ยวฐานของตะกร้ายังมีความหนาอยู่เจ้าลูกค้าก็ตำหนิมาอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมาหลังจากนั้นเขาก็ได้มาปรับใจนะเจ้าตอนนี้เขาก็มีการผลิตเป็นสีชมพูสีเขียว ซึ่งได้รับการตอบรับจากตลาดค่อนข้างดีนะเจ้าตอนนี้เขาก็ได้ควบคุมคุณภาพนะเจ้าคือตั้งทีมงานอย่างจ่วยๆกันพอ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็อาจารย์ก็ได้ป้าไปออกบูธตีเจียงใหม่นะเจ้าก็ได้รับออเดอร์หลากหลายเข้ามานะเจ้า
ในส่วนของคุณบัวหวังเองนะฮะก็ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับมีอยู่ สอง ส่วนเช่นเดียวกัน ก็คือตัวแรกนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาช่องทางการสื่อสารการตลาดทางที่เป็นส่วนออฟไลน์และออนไลน์นะครับ
แล้วก็ได้สร้างเพจแล้วก็ได้ไปจัดบูธเปิดตัวในงานที่มช.เปิ่นจัดฮื้อเนาะเจ้าเนาะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนานะครับยกระดับมูลค่าของผลิตภัณฑ์ ให้คำปรึกษาไปในเรื่องของการที่สินค้าเองเนี่ยอาจจะถูกเอาไปใช้ ในลักษณะของชีวิตประจำวันนะครับยกตัวอย่างเช่น จากเมื่อก่อนทำเป็นแค่กระติบข้าวเฉยๆอาจจะพัฒนาขึ้นมาสู่ฟังก์ชันการใช้งานในชีวิตประจำวันเช่นกระเป๋าถือแฟชั่นของผู้หญิงหรือจะเป็นพวกของกล่องใส่อุปกรณ์สำนักงานต่างๆพวกนี้ครับ
ในส่วนของคุณป้าจันทิพย์ศรีใจนะครับ คุณป้ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ จักสานแต่ว่ายังยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ แล้วก็ใช้สีที่เป็นขาว กับสีธรรมชาติของตัวไม้ไผ่อยู่นะครับ
อาจารย์เปิ่นมาช่วยพัฒนาสีก่อนเนาะสีเนี่ยมันคือเป็นสีที่ว่ามันบ่มีสาร ย้อมง่ายแล้วมันมีหลายสีให้เลือกตัว
ให้คำแนะนำในเรื่องของการย้อมสีที่เป็นสีใหม่ แล้วก็ให้ได้รูปแบบของเครื่องจักสานที่มีรูปแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น
ก็ขอบคุณทางสสวกับมชเนาะเจ้าเนาะที่ได้มาสร้างโครงการนี้มาเนาะเจ้าเนาะจากที่ว่าเจ้าบ่เคยได้ไปออกบูธน้องก็ดูแลดีอำนวยความสะดวกให้ดีมากเลยเจ้า
แม่กับปอก็ขอขอบคุณเนาะ ที่ทางสสวกับให้ความรู้แม่ที่ว่า เปิ้นส่งเสริมแม่เนาะแม่ก็ดีใจเนาะแม่ก็ขอบคุณจะนักเจ้า
ฝากขอบคุณไปยังอาจารย์มชกับสสวตัวเองเจ้าที่ สิ่งดีๆกับกลุ่มจักสานของแม่ขอบคุณมากๆนะเจ้า
ตัวแทนของกลุ่มจักสานบ้านนางามนะเจ้าก็อยากจะขอบคุณทางสสวแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเจ้าที่ให้คำแนะนำก็ยังจะให้ตั้งอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษาอยู่นะเจ้าเพราะว่าของเฮาเนี่ยก็ยังบินเดี่ยวยังบ่ได้เดี๋ยวนะเจ้าก็อยากจะรับคำแนะนำต่อไปอยู่เจ้าขอบคุณเจ้า
ทรัพยากรจากชุมชนจะทำให้เราอิ่มท้องมีรายได้ แต่องค์ความรู้ที่กระจายสู่ชุมชน จะทำให้เรามีรายได้อย่างยั่งยืน เพราะการเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพยากรในชุมชน สามารถนำไปปรับใช้กับอะไรก็ได้นะครับ